เห็น Genshin แล้วเจ็บใจเปิดปูต่อ Qiqi ดีใจด้วยนะผมยังไม่มี Qiqi เลยคุณ การมาอวด Qiqi ในช่องผมนะมันเป็นการอวดนะรู้เปล่า ถึงแม้คุณจะบอกว่า Qiqi คือการหลุด rate แต่สำหรับผมที่ไม่มี Qiqi แล้วนั้น Qiqi ไม่นับว่าเป็นการหลุด rate หรอกนะ ว่าลองคิดดูว่ามันจะมีสักกี่ตัวละครที่ผมยังไม่มีได้เป็นตัวละครตู้ถาวรนะนะ นี่ไหมคู่มือตัวละครนี่ไหม ดู เป็นตัวละครตู้ถาวรเป็นตัวเดียวที่ผมยังไม่มีนะ Qiqi เนี่ย แต่จริงๆไม่ต้องเสียดายนะคุณมีแต่คนชมปู่ว่าดีอย่างงู้นดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ส่วนตัวผมบอกว่าเฉยๆนะหลังจากซูเมรุเป็นต้นมาผมว่า ใครใครเล่นเล่นเพราะทุกตัวละครแม่งแรง คุณดูพี่นิวดิ คุณดูพี่นิวดิ พี่นิวแม่งโคตรแรงเลยแรงแบบแรงโคตรๆเลย นี่คือเวลเจ็ดสิบนะ เวลเจ็ดสิบอาวุธแปดสิบ กลุ่มดาวไม่มี แล้วก็ skill ไม่ได้อัพ skill ไม่ได้อัพหนึ่งหนึ่งหนึ่งยังแรงขนาดเนี้ยถ้าอัพสุดผมว่าแม่ง break the fourth wall แน่นอน ไหนๆก็ไหนๆแล้วมา ไปต่อกับพี่นิวดีกว่า แก๊งเปิดแก๊งเปิด สิบโลไม่เสียหาย ได้ดาบเว้ย ขอไม่หลุดเลทเป็นพ่อ อู้ซิงชิวจริงๆตู้นี้ผมเป็นตู้ที่ไม่ค่อยอยากเปิดนะเพราะว่าสี่ดาวหน้าตู้ผม ได้หกดาวหมดแล้วนะอืมมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องเปิดเท่าไหร่ อันนี้อะไรสามสิบโลแล้วปะสี่สิบโลผมเปิดไปแล้วสิบโลตอนแรกเนาะเมื่อกี้เปิดมาอีกสามรอบก็สี่สิบโล ต่อไปก็ห้าสิบโลมาตรฐานโลก ไม่ออก ชิงชิวอีกแล้วเหรอหกสิบโล ไม่ออกอีกู ถ้านี่ก็คือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าแล้วนะ ชิงชิวรอบที่สาม ผมไปอะไรกับซิงชิวมากปะเนี่ย สีทองไหม เจ็ดสิบฝ่าแล้วนะ ซิงชิวอีกแล้วเหรอ ซิงชิวรักผมมากเลยอ่ะผมออกแต่ซิงชิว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 เลยนะ เออแต่ว่าพี่นิวต้องมาแล้วป่ะเพราะว่าเป็นธาตุน้ำ การันตีแล้วเอาเหอะลึกขนาดนี้ แปดสิบห้าโลอ่ะ จีนโอ้โห ซิงชิวอีกแล้วนะจ๊ะทำไมพี่นิวเราหล่อจังเลย แต่ไปต่อนะผมไม่ได้ซีเรียส เต็มเพชรมาเพื่อพี่นิวอยู่แล้ว แต่ใจสั่นมากเลยนะตะเกียแบบว่าหลุดมาทีนี่คือแบบผมไม่ไหวป่ะไม่ไหว เดียวหน้าว่ะ มาว่ารวมแล้วก็ร้อยโลนะ โอเคนะ ไม่เสียหายนะอุ้ยผมแบบตะกี้คือใจแบบ ใจใจหายแล้วโอ้โหจีหลุดมา <sighs> แล้วปกติผมเป็นคนเปิดลึกด้วยไงหมายถึงว่าเปิดแบบเจ็ดสิบแปดสิบโลเลยอะไรเงี้ยกว่าจะออกห้าดาว แต่พี่นิวมาไวแสดงว่าพี่นิวรักผม ผมรักพี่นิวเหมือนกันนะ เออว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ